สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็อยู่กับผม อะโวคาโดศูนย์เก้ากันอีกเช่นเคยนะ แล้วก็อยู่กับ minitiger นะผม แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมเป็นแม่คนเดิมครับเพิ่มเติมคือหล่อขึ้นนะครับ
อ่า ผมไม่ตัดออกนะฮะ ก็มาเล่น Server Fullbring นะครับผม Bedwar เอาด่านไหนดีครับคุณ minitiger
เลือกอะไรครับผม จังโก้ไหมครับ จังโก้แล้ว
บอลลูนดีกว่าครับ
มันเลือกเขาแล้วเขาแล้ว
สีแดงครับผม
เขาแล้วเขาแล้ว แดงอ่ะ แดงอ่ะ แดงเลยอ่ะ ร้อนแรงดังไฟ
ผมไม่ตัดออกนะ ผมบอกไว้แล้ว
ผมรู้แล้ว เอาไปเป็นคนมีสีแดงว่ะ
ไหนอะ
แล้วเราสามคนว่ะ
เออ เออ สามคน เอ้ย เธอไป เธอไป
ทำไมอ่ะ
เราเล่น เราเล่น
ก็มันจะกดออกเลย
บอลลูน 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 เอาสี่คนเฉยเลยครับ
ไม่เป็นไรตัว ไม่เคร่งครับดูให้
กูไม่นี่ไงน้ำเย็นอ่ะมันก็ไม่เย็นแล้ว
ไม่มีแม่เออ
ก็ขออภัยที่เสียงรบกวนต่างๆด้วยนะฮะ
เดี๋ยวใครเดี๋ยวไม่ใครตีบอกมา
เป็น อี พี สองนะครับผม เสียงแม่คุณ minitiger นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปแรกแล้วนะเฮ้ย วันเดือนปี อื้อหือ ไม่ให้กูเลยนะ
เรียกความเลย
หวัน เดือน หวันเดือนปี
เดี๋ยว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 
เฮ้ย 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 ฮึบ เอา มึงจะต่อสูงทำไมวะ
เอออะไรดีวะ อืม อืม เป็นอะไรเนี่ย
ล่วงไหมครับ ล่วงไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ เฮือ โอ้โห กำลังจะข้ามเลยครับ จังหวะเมื่อกี้
อือ แล้วพี่มันพันธมิตรกันมาวะไม่ฆ่า
ฮะ
มันพันธมิตรกันมาไม่ฆ่ากัน
ไม่รู้ดิ เฮ้ย เฮ้ย ไอคนนี้กูตีแล้วมัน มันไม่ตายอ่ะ เอ้ย มัน มันไม่กระเด็นเลยอ่ะ
อืม นะ
เรา เราคุมท้องครับผม
ไอ้ดูว่าเขาไอ้ดักดักอยู่คอมากเลย
เฮ้ย คนนี้ตีไม่กระเด็นว่ะ
เนี่ยจะว่า
เฮ้ย อุ้ย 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 อ้าว ตกเลย เฮ้ยสีเหลืองมาฆ่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 เดี๋ยวกูจัดเองกูจัดเองเต็ม เออนั่นแหละ Hello my friend ตายคู่เป็นเป็นเตะเลยเป็น เราต้องฝากความหวังไว้ที่เพื่อนเรานะ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าฝั่งเราแม่งมีแล้วเว้ยโมระวัง ต้องต่อสูงแล้วอะอย่างเงี้ย อุ้ยมันมีดาบหินแล้วอะ อย่ายืน เอ เอฟ เค สิครับ
คอยคอยคอย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่เราเร็วดิวะ
โอ้โหตายเลยอะทำไมเพื่อนเรามันไม่ช่วยอะไรเลยวะ เฮ้ยอุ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 ้ย
เดี๋ยวเราเป็นน้องเป็น
อุ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย มันบักครับ
เรื่องการต้องการปะทะ
มันบักครับ เพื่อนเราไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย
ปะทะปะทะปะทะเออ มันไม่กระเด็น
เออ
บางตัวมันไม่กระเด็นบางตัวก็กระเด็น เอ๊ะฝากฝากฝากฐานด้วยนะ มา
เฮ้ยสีแดงมา
ไปแล้วไปแล้ววิ่งมาแล้วทุกคนนี้
อ้าวสีดำนี่มา
เอ้ยโอ้โหตาย
โอ้ยตายอีกแล้วมันมาแล้วเนี่ยทำไมไม่ฆ่าเออ
มันไม่โหด
อะไรครับ อะไรครับ
ไอ้ตายคู่เบียม
สีมันสีเหลืองมันก็จะฆ่าแต่เราเนาะ
เอ็ม เออสีเหลืองมันเอ้ยพิมพ์สีเหลืองมาแล้ว
โอ้โห
ว่าไง
เนี่ยมึงอย่ายึด เอ เอฟ เค กันดิ
เอาบอก อืมฮะ เหลืองแมว เฮ้ยดีไหมดีไหมเออนั่นแหละ เฮ้ย
สีเกรสีเกร ตายมึงตายไอ้โมอยู่ตรงนั้นมึงไม่ขุดทางมันน่ะ
ขุดไม่ได้ขุดมันก็วิ่งมาตีกูหมดเลย เดี๋ยวมึงต่อสูงทำไม
ต่อสูงนั่นแหละกูจะไปอุ๊ยอุ๊ยกูจะไปตีสีส้ม กูจะไปตีสีบาว เอามึงจะขุดทำไม
อะไรขุดไม่ได้ขุด
ใครขุดวะ
อยู่ในถ่ายเลย
อ๋ออ๋อบักบัก ข้ามาฆ่าเจ้าแล้ว
บล็อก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 อยู่ไหน บล็อกได้แล้ว
เฮ้ย มันมาแล้ว
ตายแล้ว ลุย เราก็บอกให้ บอกให้ มาแล้ว
โอ้โห มีไทเกอร์ครับสวยมากครับ
อือ เอ้ยเอ้ยตายปิ๊บ มันอยู่ไหนแล้วทุกคน
บุกแล้วเนี่ยมันกำลังบุกมันอ่ะ
ยาลาไนกา ยาลาไนกาอย่า จ้ะเกิด ไปสีเกดีกว่า
เออไปสีเกณฑ์มา
ไปยึดไปไปนี่สีเกดีกว่าไปฝั่งสีเกดีกว่า
ไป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  กูกูกูเอามาแล้วกูเอามาแล้ว เฮ้ยโห
อือ ยึดเทพโคตรไกลเลย อือ
ไปสีเกมไหมไปสีเกมวะ
ไม่ว่างไม่ว่างยังไม่ว่างตอนนี้ยังไปไม่ได้ ว่าไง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 ใส่ย่อใส่ย่อย่อเปล่า ย่อเปล่า
สายหมาสายหมา
ย่อเปล่าล่ะ ย่อเปล่าปีมเอาปีมเอาที่คุณมาตีดิปีม
อุ้ย โอ้โหไม่ทันว่ะ ลาก่อนครับทุกคน สลาทิ้งสลาทิ้งเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า
อย่าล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 า ลาลาลา
โมไปสีเกกันปะ
เออ
ไม่รู้ว่ากูไปแล้วจังหวะนี้
เออ เออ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  แล้วโอเคแล้ว เฮ้ย โอ้สีบาอยู่ปีม
ฮะ
สีเกสีเกสีบาอยู่สีเกสีบาอยู่
จริงเหรอ กี่ตัว
เยอะ เยอะเลย เอ้ยโอ้ยเกือบตายเฮ้ยเออ
สีเกสีเบาอยู่พ่อง
ปีมมันบวกแล้วปีมมันบวกอีกแล้วปีม
มึงอยู่ไหนอะ
ฐานแล้วเนี่ย
ไอ้โมหนีเร็ว
เฮียหนีไม่ทันสัตว์ตาย
กูยังอยู่เลย
พวกเราทำอะไรอยู่วะ ร้อน นะ ร้อนอ่ะ อะไร กูมาโคแล้วนะ
ฮะ
กูรออยู่ที่โคแล้วกัน
กูฟังเป็นมึงมาโคแล้วนะ
กูไปโคแล้วนะแบบโคอ่ะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
กูมาโคแล้วนะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
กูมาโจแล้วนะ กูมาโลแล้วนะกูมาซีแล้วนะกูมาโกงแล้วนะกูมาติงไปนะไอเปมไปอัดไปไปอัดไปเนี่ย
อะไร
เซิร์ฟเกมเซิร์ฟเกม
ไม่ทันแล้วแหละเขากำลังเล่นอยู่
อ่ะอยู่ในไหนเนี่ย
ก็อยู่ที่เดิมเนี่ย
ไม่รู้เอาด่านเดิมอ่ะ
เออ
ยังไม่ตายนะ
ยังยัง
ไม่ครับล็อก
ข้ามาฆ่าพวกเจ้าแล้ว โอ้โห ไปตายซ้ายหนู โอ้โหเอื้อโมไปละ เอาละครับก็คลิปนี้นะฮะ
ไปไปไป มามามาพอแล้วอีกคนหนึ่งอีกหนึ่งคนเนี่ย
นั่นอะไรวะ
เออปีประกาศดิประกาศอย่างนี้ดิ
ว่า
ฮะ
ว่า
เอ้ยให้ไปเธอบาร์ป่ะเธอบาร์ป่ะ
ไป ไปดิไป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  ประกาศว่าอะไร
มึงบอกมึงอัดคลิปอะจะได้มีคนเข้ามาดูคลิปมึง
เอาดิ อ่ะ มึงประกาศดิอ่ะ สี สีเขียวมา สีเขียวมา
มึงประกาศดิ
ประกาศดิ
มึงเป็นเจ้าของคลิปมึงต้องประกาศ
มึงก็ประกาศดิ
แล้วให้กูประกาศยังไง
มึงก็บอกว่าตอนนี้ อ่า อะโวคาโดศูนย์เก้านำถ่ายคลิปอยู่ครับ อ่า ถ้าใครอยากดูคลิปก็พิมพ์ไปใน YouTube ว่า อะโวคาโดศูนย์เก้า แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์วิดีโอด้วยนะครับ พิมพ์อย่างเงี้ย
ตอนนี้ อะโวคาโดเขียนยังไงวะ
ก็ตามชื่อกูเนี่ย
พิมพ์มาดิมาอยู่มามาอยู่ข้างหน้ากูอยู่ข้างหน้ากูดิ เอ่อ C O R
อือฮึ
D ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า อัดคลิปอยู่ครับ โอเค
แล้วไงต่อวะ
หมดเลยครับโอเค
เอาโอ้โห แล้วมันก็มีคนมาอยู่กับเราเนี่ย
นี่ก็หมดแล้วเนี่ย
น่ารำคาญว่ะ ทุบเตียงทิ้งแม่งเลย
เดี๋ยวไปเจอเจอ ดีวาย มันที่จริงอยู่ไวแบบนี้ปะ อยู่มันได้เปม
ฮะเฮ้ยรีบเอามาดีเร็วโม เร็ว
เอ้ยมามาบล็อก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 มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ปึ๊บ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 
เอาเฮียแม่งถึงเลยวะ โอ้โหยแม่งเอาทองไปหมดเลยสัตว์
โอ้ย
ต่อไปเลยต่อไปเลย อึ๊บ เฮ้ยเออเข้าไปตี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 เออไปแล้ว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 
เอือ
ตกเหมือนกัน
โคตรเกลียด
เฮ้ยโมมันมีคนตีแล้วรอเล่นรอเล่น เฮ้ยกลับมากลับมาเอามาก่อน
เดี๋ยวนู้นแม่งแตกโคตรเลย ทำตัวทำตัวทำตัว
โมโมโมไปอยู่ตรงนู้นนี้ไปดูตรงนู้นนี้ โมโมสีนู้นสีนู้นสีนู้นโมมันมาโม
ยังยัง
มันมาแล้ว เออมันตกไปแล้ว
ตอนเนี้ย นั่นแหละทีมเราเนี่ยสามัคคีเหลือเกิน เอ้ย ทีมบูแตกแล้วเหลือทีมนี้ฮะ
เออ
เฮ้ยทำไมตอนนี้เหลืองวะ เอ้ยตัดกันแล้ววะ
เฮ้ยแกล้งเพื่อนเราดิแกล้งเพื่อนเราดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อือหือเร็วเร็วมาช่วยดิ เร็ว
ยูเว ยูเว ไอ้ไม่ใช่แล้ววะ ยูเว ยูเวแล้ว
อะไรวะ
จบเร็วจังวะ
เออกูได้ทองมาสิบสามก้อนเนี่ย
ไอ้เหี้ยจบแล้ว กูได้ทองอยู่สามก่อน
แจกทองเว้ยแจกทองแจกทอง
อ่ะต่อต่อต่อ
สีเดิมสีเอ้ยสีเหลืองมา
คลิปอันที่อยู่ไม่ได้เปรม
อัดคลิปอยู่ดิ
ไอคลิปไอไอคลิปที่ที่ร้านลงยัง
ไม่ได้ลงอะลบไปแล้ว
เอาแล้วบอกจะลง
ไม่ลงไม่ลง
โอ้โหหก ทีมสีเหลืองมันก็ไม่พอเรา
สีเขียว
อยู่อยู่ต้องสี่คนเลยนะเว้ย
สีเขียว
คนเดิมทั้งนั้นเลยที่ของเราอะ
เออแสดงว่าเราสามัคคี
เราโหด
เธอบายแม่งตอบแบบเดียวว่าไอ้นี่แล้วอะ
เอ็มไปมามามาสีเลนไหม
มาสีเลส
สีเลนไหม
สีเลสเหรอ
ไม่สีเลนไม่ต้อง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 ละ เออสามสามสามแล้วกันละ
สีเขียวก็ได้อะ
เก็บก็เขียวอยู่แล้วนี่
เอาเหรอ โจ๊ะโจ๊ะ
กูกูเกลียดคนชื่อว่าวูบอะ
ทำไมวะ
โวอะไรน่ะแม่งก็ชอบฟาร์มฟาร์มมันเนี่ยฟาร์มบล็อกอะ
ไปเอาเร็วไปเอาเร็ว
กูฟาร์มก่อนละกันนะ
เอาเยอะที่สุดเอาเยอะที่สุดเอาเยอะที่สุด พอปะน่ะ
อะไรนะ
พอเปล่า เฮ้ยของกูไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งไม่ให้กูเลย
ไม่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 มากูให้กูให้กูให้เป็นไม่กูให้ เอ็มกูให้
โมมาแล้วโม
ว่าไงว่าไงเอ้ยหลวงกู
โอ้โหแม่งบั๊กอ่ะดูดิ โอ้ โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
แม่งบั๊ก
เอ้ย บุกมาแล้วบุกมาแล้วบุกมาแล้วเออ เออ สีเหลืองบุกมาแล้วฟิล์มสีเหลืองเออสีเหลืองตายแล้ว
ไปฆ่ามัน
เออ เออ เออ
ไปฆ่ามันไปฆ่ามันอย่าให้มันเอาทองไปได้
เออ เออตายแล้วตายแล้วสีเหลืองตายแล้ว
ดีดิ
กูมาแล้วกูมาแล้วอีกไม่ได้ปี๊บปี๊บปี๊บ
โอ้โหเพื่อนเรามันช่วยอะไรบ้างวะกูเห็นอีกตัวหนึ่งอ่ะมันกำลังช่วยเรายิงธนูอยู่
เออ
อ้าวเราแพ้แล้วอ่ะ
เออ ใช่เหรอ
เออ
แผลอะไรสีเขียวยังอยู่เลย
สีแดงสีแดงอุ้ยขอบคุณครับที่ช่วยส่งขอบคุณที่ช่วยส่ง อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งนิดเดียวอ่ะ สีแดงอ่ะไปหาสีแดงกัน
นี่กูล่วงละ
โอ้โหแล้วดูมันตีดิ แล้วไอ้วูฟเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างวะ
ตี มันตีทีปิวอะ
ไอ้คนที่ชื่อวูฟอ่ะมันช่วยอะไรบ้างวะ
มาเป็นมามามาเป็นเออ ไม่รู้อะกูช่วยสุดฝีมือกูอะ
สุดฝีมือแล้วมันก็ได้ของอะเนี่ย
ไปเตะมันไปเตะมันเลยวิ่งไปเตะมันเลย
เอ้ยขอบคุณครับ ไปแล้วเฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้อ่ะ
มาดิสัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้ปีมันบุกเสียแล้วแล้ว
แพ้ตายจบ
ยัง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 
ไอ้เหี้ยคนที่ชื่อวูฟเนี่ยแม่งไม่ช่วยอะไรเลย ไม่ไหวเลยว่ะ
กู กูกูบุกหน่อยนะเว้ย
ดีดิ
เออไม่เกี่ยวกันกับเราหรอก
กูจะ ตายห่าแล้วนะ โอ้โหนั่นไงตายเลย โอ้
มามา เดี๋ยวเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย นั่นไง พิมพ์ขวาสามสองอันกูจะครับดาบกูจะครับยาสเต็ง
อืม
เอาไอ้เหี้ยนี่ร้านหมดเลย
ฮะ
ล้านหมดเลยมึงใช้คำนี้เหรอเนี่ย
เหี้ยนี่ไม่เอามาหมดเลย
นี่มึงล้านหมดเลย ต้องนี่ต้องรีบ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 รีบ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 นี่ต้องรีบนี่ต้องรีบอึ๊บ อ้าวเฮีย สัตว์ วิ่งมาเสือกจะรอดได้แล้วกลับตก อ้าว แพ้เลย
ไอ้เหี้ยเด็กมันตัวไหนวะน่ะ
โอ้ไรวะแพ้เลยอ่ะก็
แพ้เลยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะฮะเอา
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ